สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเว็บตูนรีวิวนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิววายเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสแล้วก็มีทั้งเว็บตูนแล้วก็นิยาย นั่นก็คือเรื่อง Rainbow City ค่ะ ผู้แต่งคือคุณแชพันอี ผู้แต่งคนเดียวกันกับเรื่องโกงเกมรัก เรื่องนั้นเนี่ยก็สนุก คือมีช่วงหนึ่งที่เราติดเรื่องนั้นหนักมาก เอาซะตอนนั้นเล่นไพ่โป๊กเกอร์เป็นเลย ตัวนิยายเนี่ยมีลิขสิทธิ์ไทยแล้วนะคะ อยู่กับมาดามโรส มีทั้งหมด 3 เล่มจบ แต่ไม่รู้นะว่าเขาจะออกเล่มแรกตอนไหน นี่อัดวันที่ 6 ธันวา 66 เหมาะกับอายุ 19 ปีขึ้นไปนะคะ เป็นแนวไซไฟ สืบสวนสอบสวน โรแมนติกดราม่า และซอมบี้ เรื่องมีอยู่ว่าบนโลกตอนนี้ ทุกประเทศล่มสลายหมดเพราะไวรัสอดัม ในเรื่องเนี่ยเขาจะเรียกไวรัสซอมบี้แล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อว่าอดัมแทนคำว่าซอมบี้นะ ซึ่งไวรัสอดัมเนี่ยมันแพร่กระจายออกไปทั่วโลก เหลือรอดเพียงแค่ 3 ประเทศเท่านั้น หนึ่งในนั้นก็คือเกาหลีใต้ หรือ Rainbow City ในปัจจุบันนั่นเอง แล้วพระเอกเนี่ยเขาก็เป็นทหารยศพันตรี ชื่อว่าขวักซูฮวาน แต่เราขอเรียกนางว่านางกวักแทนแล้วกันนะ เล่าง่ายดี นางเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลปกป้องคุ้มครองนายเอก ในเรื่องเนี่ยนายเอกมักจะถูกเรียกว่าด็อกเตอร์ซอกควาน เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้านักวิจัย แล้วก็แลดูจะเป็นความหวังในการผลิตวัคซีนของมนุษยชาติด้วย นางกวักเนี่ยก็เลยต้องดูแลน้องนายเอก ระหว่างที่น้องทำการวิจัย จริงๆไม่ใช่น้องหรอก เพราะว่านายเอกอายุ 34 แล้ว เคมีคู่นี้เหมือนเหยียนเสียกับเจียงถิงในเรื่องอาชญากรรมรักในม่านเมฆมากเลย ถ้าใครเคยอ่านแล้วชอบเหยียนเสียเจียงถิงนะ เรารับรองว่าเธอน่าจะชอบคู่นี้ด้วย เพราะว่าอ่านทีไรเราก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าพระเอกเรื่องนี้มันคล้ายกับอีตาเหยียนเสียมากเลย ทั้งในความกวนประสาท มุทะลุ บ้าดีเดือด แต่ในความระห่ำพวกนั้นเนี่ย นางก็คิดเสมอนะ คือนางรู้ตัวว่านางทำอะไรอยู่อะพอถึงเวลาจริงจังเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย ก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดี และห่วงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ ส่วนนายเอกเนี่ยก็จะเงียบๆนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ความคิด สิ่งที่เหมือนกับเจียงถิงสุดๆ ก็คือเป็นคนมีความรู้ ความรู้นางแน่นมาก แต่ด็อกเตอร์เนี่ยจะใสกว่าเยอะ แต่ด็อกเตอร์เนี่ยเวลาอยากว่าพระเอกอะนางก็ว่าพระเอกจนพระเอกอะหัวร้อนได้ทุกที อย่างตอนที่เขาคุยกัน พูดตามสถานการณ์ของพระเอก นางอะเป็นทหาร นางอาจจะหาเหล้าหาบุหรี่ได้ยากมากกว่านายเอก นางกวักก็เลยขอเหล้ากับบุหรี่ แลกกับการที่นางอาจจะไปหาหินมาให้นายเอก เพราะว่าน้องชอบสะสมหิน น้องก็เลยบอกว่าสาเหตุที่คุณถูกส่งไปที่ป้อม เพราะคุณเข้าเรดโซนไปรับแอลกอฮอล์ แต่นางกวักก็ยืนยันว่าเอาเหล้ามาให้ฉัน น้องก็พูดว่าพันตรีขวักซูฮวัน รู้ไหมว่าโครงสร้างโมเลกุลของเอทานอลเป็นยังไง นางกวักก็บอกว่าขนาดกล้องจุลทรรศน์ยังไม่เคยเห็นเลย ฉันจะไปรู้ได้ยังไง น้องก็เลยตอบไปว่าโครงสร้างของมันมีลักษณะคล้ายสุนัขครับ เพราะงั้นถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์คุณก็จะกลายเป็นสุนัข นี่แหละวิธีว่านางกวักของน้องตามปกติ ความรู้ทฤษฎีมากล้นจริงๆ นางกวักก็ไม่พอใจ ก็เลยเอาคืนด้วยการร้องห้องใส่หน้าน้อง แกล้งน้องให้น้องตกใจ ป้อมที่นายเอกพูดถึงอ่ะ คือถ้าพระเอกไม่ได้รับงานดูแลนางเอก นางก็จะต้องไปอยู่ที่ป้อม ซึ่งนางไม่อยากอยู่ ส่วน Red Zone คือพื้นที่อันตรายที่มีอดัมหรือซอมบี้อาศัยอยู่ ส่วนที่พระเอกนางเอกอาศัยอยู่จะเป็นตึกที่อยู่ใน Green Zone ซึ่งตึกนี้มันเหมือนหน่วยงานหน่วยงานนึง จะเข้าจะออกจะไปไหนก็ต้องสแกนลายนิ้วมือยืนยันตัวตนอยู่ตลอด ค่อนข้างเข้มงวดและไฮเทคเลย แต่นายเอกเขาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ได้วิจัยอย่างเดียวนะ เขาแอบสืบด้วยว่าใครเป็นคนฆ่าด็อกเตอร์ที่เป็นหัวหน้านักวิจัยก่อนหน้านี้ แล้วสถานที่เกิดเหตุก็คือห้องนี้ ห้องที่นายเอกใช้วิจัยอยู่ทุกวันนี้แหละ และดูจากอาวุธและสภาพแวดล้อมที่เข้มงวดขนาดนี้ แต่ก็ยังสามารถเข้ามาฆ่าด็อกเตอร์ได้ ก็น่าจะเป็นคนที่มีระดับสูง คือคู่นี้ First Impression ไม่ดีอีกแล้ว นายเอกไม่ชอบที่พระเอกพูดคุยสนิทสนมกับเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลย ส่วนพระเอกก็ไม่ชอบนายเอกหรอก เพราะว่าเห็นแล้วหงุดหงิดประมาณนี้ แล้วนายเอกเรื่องนี้ต้องยอมรับเลยว่านางสวยมาก เราชอบมองเขาอยู่ตลอดเลย คือสวยเจริญหูเจริญตาจริงๆ คือปกติเราไม่ค่อยชอบนายเอกและดูน้องเท่าไหร่หรอก แต่เรื่องนี้ยอมใจเป็นแม่ยกเอ็นดูน้องเลย แล้วความสวยของน้องก็เป็นเหตุด้วยแก คือตอนนั้นน่ะน้องสลบอยู่ แล้วพระเอกก็มานั่งเฝ้าน้อง มองน้องอยู่สักพักก็ก้มมองข้างล่าง ปรากฏว่านางกวักน้อยอ่ะมันดันตื่นขึ้นมา ตอนแรกนางก็จะฉีดยาลดกำหนัดอะนะ แต่นึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ จ่อไอ้นั่นน่ะไปที่ปากน้อง แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรหรอก เพื่อนร่วมงานสาวที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของพระเอกอ่ะ ก็ตะโกนโหวกเวกฟ้องพันโท พันโทก็เอ็งทำจริงดิ ก่อเรื่องอีกแล้วหรอ แต่พระเอกก็รอดตัวไปเพราะว่าน้องอ่ะฟื้นขึ้นมาพอดี จนถึงตอนนี้น้องก็ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ พระเอกอ่ะลับหลังนายเอกนางชอบเรียกนายเอกว่าฮันนี่ด้วยนะ คือไม่เรียกที่รักต่อหน้า เรียกลับหลัง เรียกตอนเขาหลับอะไรเงี้ย เรียกตอนเขาโดนลักพาตัวไป แล้วเราอ่ะรู้สึกว่าหลังจากผ่านฉากนี้ไปสักพักนึงอ่ะ ความดีของพระเอกก็จะเริ่มมาเว้ย โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเว็บตูนที่มีชื่อเรื่องว่า Rainbow City ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ แล้วก็ถ้าไม่รู้จะอ่านอะไร ก็แวะมาเว็บตูนรีวิว บ๊ายบุย